เพื่อนๆรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่เก่งอะไรเลยนะครับ ซึ่งทำให้ไม่กล้าที่จะทำคลิปใน TikTok ผมจะให้แนวคิดประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆชอบดูหนังไหมครับ หรือว่าชอบดูซีรีส์ไหมครับ ไอตัวเอกเนี่ยก่อนที่มันจะเก่งเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงมาก่อน มันเป็นคนที่ไม่เก่งเลยนะครับ บางคนเนี่ยนะครับก็คือเกิดมาชีวิตแย่มากๆนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับในซีรีส์หรือว่าในหนังเนี่ยนะครับ มันก็จะเล่าเรื่องของการเดินทางของตัวละครนั้นครับว่ามันไปทำยังไงนะครับ ถึงค่อยๆพัฒนาถึงค่อยๆเก่งขึ้นนะครับ ซึ่งเราเนี่ยนะครับคนที่ดูซีรีส์หรือว่าหนังเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่าอยากจะสนับสนุนนะครับ อยากจะเชียร์ตัวละครนี้เนี่ยให้มันเก่งขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้นะครับ ก็เหมือนกันครับ เวลาเราทำ TikTok เนี่ยนะครับ เราก็ใช้แนวคิดนี้นะครับในการที่จะเล่าเรื่องครับว่าตอนนี้เนี่ยโอเค เราอาจจะยังไม่เก่งอะไร แต่ว่าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงว่าเราจะไปถึงเป้าหมายนั้นนะครับ และเราก็เล่านะครับในชีวิตในแต่ละวันนะครับ อุปสรรคต่างๆนะครับ เหมือนกับว่าให้คนเนี่ยครับมาร่วมรุ้นกับเราครับว่าเราจะรอดไหม เราจะทำสำเร็จไหม เราจะผ่านอุปสรรคนานาต่างๆเนี่ยได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ลองมาเป็นไอเดียนะครับ ให้เพื่อนๆที่ไม่กล้าออกหน้ากล้อง ไม่กล้าที่จะเล่าเรื่องชีวิตของตัวเองนะครับ ไม่กล้าคิดว่าตัวเองไม่เก่งนะครับ ลองมาเปิดใจแล้วก็ทำ TikTok กันดูนะครับ